บีบหัวใจแต่เช้าเลยที่พระยืนขอนแก่น มีเหตุการณ์คุณยายท่านหนึ่งอายุ แปดสิบเจ็ด นะคะชื่อว่ายายบุญมา
ครับ
ยายบุญมาเนี่ยแกตาย ตอนที่ชาวบ้านไปเจออยู่กับหลานชาย บ้านหลังนี้อยู่กันสองคนเขาบอกว่ายายบุญมารักหลานชายคนนี้มากคุณผู้ชมคะ
อืม
ก่อนหน้านี้เพิ่งจะยกสมบัติให้หมดเลย เพราะแกเนี่ยเป็นสาวโสด ไม่ได้แต่งงานไม่มีครอบครัว
อืม
คนที่ไปเจอเขาบอกว่าโอ้หลานชายอะเหรอ เอาตัวของยายแกเนี่ยมานอนเอาไว้ที่แคร่ โดยบอกว่าไปเจอยายล้มอยู่ในห้องน้ำแต่ทีนี้ญาติเขาก็สงสัยคุณผู้ชมคะไอ้จุดบริเวณตรงแคร่มันไม่มีเลือดเลยเลยถามหลานชายอีกทีนึงยายล้มจริงเหรอคือมีแผลเหมือนกับแผลถูกเฉาะเนี่ยที่บริเวณหน้าผากแล้วก็ที่บริเวณใบหน้า
อ้าว อืม
หลานชายก็ตอบกลับมาบอกเออยายล้มแต่ว่าเอายายไปล้างเนื้อล้างตัวเสร็จสรรพหมดแล้ว
คราบเลือดเต็มไปหมดเลยนะน่ะ
ญาติบอกว่าสงสัยหลายเรื่องหลายประเด็นจนสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนำตัวหลานชายคนนี้ไปสอบปากคำคุณผู้ชมคะสิงหาเมื่อคืนนี้ตำรวจเค้นทั้งคืนจนยอมรับสารภาพบอกว่าไม่ยายเนี่ยนะไม่ได้ลื่นล้มอะไรหรอกแต่ว่ายายโดนผมฆ่าตายเองเหตุการณ์ทั้งหมดค่ะลองดูบรรยากาศตอนที่นายสิงหาเนี่ย
อื้อฮือ
คุณผู้ชมให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ สารภาพว่าไงรู้ไหมคะยายไม่ได้ลื่นล้มในห้องน้ำแต่ผมเอาหินทุบหัวยายเองคือที่เรียกว่ายายเนี่ยเพราะแก่ๆละแต่จริงๆยายบุญมามีศักดิ์เป็นป้า
ครับ
ผมเอาหินเปิดภาพหินขึ้นมาทีก้อนเบิ่มเลยผมเป็นคนเอาหินทุบหัวแกเองโดยอ้างว่าผมมาดูแลยายและยายนะก่อนหน้านี้นะติดเตียงน่าสงสารมากผมก็ดูแลอยู่คนเดียวเนี่ยแหละจนไม่ไหวละต้องเช็ดอุจจาระเช็ดปัสสาวะอะไรให้คนแก่มันเครียดอ่ะมันทนไม่ไหวก็เลยลงมือก่อเหตุลงไป
ตั้งใจครับ
ไม่ได้ตั้งใจ
ผมเครียดครับ
เครียด
ครับ
เพราะว่าดูแลย่าเนี่ยเหรอพี่
ใช่ครับดูแลมาสี่ห้าปีแล้วเขาด่าผมทุกวัน
อืมเป็นเป็นเครียดหรือว่ามีโกรธมีอะไร
ไม่ไม่ไม่เคยโกรธแต่มันเครียดมากแล้วผมภรรยาผมก็ไม่อยู่ด้วยอย่างนี้ไงผมอยู่ตัวคนเดียว
อืม
ครับผมขอโทษด้วยนะครับ
ค่ะคุณผู้ชมทำเป็นเสียงนิ่มแต่ว่ามันมีหลักฐานสำคัญเพราะเห็นบอกว่าเมื่อคืนนี้ทางด้านของยายบุญมาเองเนี่ยแกหนีออกจากบ้านนะคะและแกเดินไม่ได้แกใช้วิธีไงรู้ไหมถัดตัวออกไปจากบ้านแล้วไปที่บ้านของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นช่วงเย็นของเมื่อวานนี้กล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้ลองดูสักนิดหนึ่งที่บอกว่า
ครับ
แกน่าจะพยายามหนีออกมาทุ่มยี่สิบแปดนาทีค่ะ เอาเริ่มเรื่องก่อน ก่อนที่หลานชายเนี่ยจะมาอุ้มยายคุณผู้ชมคะเหตุการณ์ทั้งหมดคือ ช่วงตอนเย็นเนี่ยยายมาขอความช่วยเหลือจากผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะเอามือถัดๆๆๆมาแบบเนี้ย แล้วก็ขอให้ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านช่วยหน่อยเพราะบอกว่าหลานน่ะมันตี
อืม
หลานก็คือไอ้สิงหาที่อยู่ที่บ้านเมื่อกี้นี้หลังจากนั้นคุณสังวานค่ะเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านพอรู้เรื่องก็เลยมานั่งคุยกับยายว่าเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นน่ะแต่ทีเนี้ยก็ไม่รู้จะติดต่อญาติคนอื่นทางไหนเพราะยายบุญมาเองแกอยู่กับไอ้เจ้าหลานชายสิงหาแค่สองคน
อืม
คุณผู้ชมคะและสิงหามันมารู้ทีหลังว่ายายหนีออกมาจากบ้านหนึ่งทุ่มสองนาทีเลยภาพเมื่อสักครู่นี้สิงหามาถึงแล้วบอกโอ้ยยายหนีออกมาจากบ้านทำไมเนี่ย มาช้อนตัวยายบุญมาค่ะจากบ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่แล้วเอากลับไปที่บ้านของตัวเองซึ่งที่บ้านไม่มีใครอยู่สิงหาเอาหินทุบหัวยายแล้วอะไรรู้ไหมไอ้คราบเลือดที่มันกระเซ็นไปทั่วบ้านน่ะสิงหาเนี่ยอุ้มยายเข้าไปในห้องน้ำเอาศพไปล้างตัวก่อนค่ะแล้วจัดฉากเหมือนกับแกล้มแล้วเอาแกมานอนบนแคร่แต่ดีนะว่าญาติคนอื่นเอะใจรวมถึงผู้ช่วยผู้ใหญ่ก็บอกเอ้ายายเนี่ยแกเพิ่งมาขอความช่วยเหลือเมื่อวานนี้เอง
เออวันนี้เราไปเจอคุณสังวานนะคุณผู้ชมคุณสังวานบอกว่าตอนนั้นเองเนี่ยผมก็ไม่รู้เรื่องหรอกผมเพิ่งกลับมาจากทำนายายบุญมาเองเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมชอบมานั่งที่บ้านผมเนี่ยเป็นประจำและก็มาพูดคุยกันกับคนแถวๆบ้านเนี่ยแหละฮะคุณผู้ชมปรากฏว่าตอนนั้นเองเนี่ยยายบอกไม่ไปไหนแล้วขออยู่กับผู้ช่วยผู้ใหญ่เนี่ยนะผู้ช่วยผู้ใหญ่สังวานผู้ช่วยอยู่อยู่ดูแลยายด้วยนะยายไม่ไปไหนแล้วยายขออยู่ตรงนี้หลานยายลูกยายเนี่ยเขาบอกว่ามีศักดิ์เป็นแม่บุญธรรมด้วยนะฮะกับตัวของคนก่อเหตุนั่นก็คือทางด้านของนายสิงหา
ค่ะ
บอกว่าลูกเนี่ยมันตียายมาซ้อมยายจนกระอักแล้วเนี่ยไม่เอาแล้วไม่กลับแล้ว คุณผู้ชมฮะตอนนั้นผู้ใหญ่บอกเออใจเย็นๆใจเย็นผู้ช่วยนะบอกใจเย็นผู้ช่วยสังวานบอกใจเย็นก่อน
อืม
พอทุ่มหนึ่งฮะคุณผู้ชมก็ตามภาพจากกล้องวงจรปิดเลยสิงหาเดินมาแล้วบอกแม่ กลับบ้านเรากัน
ตอนช้อนขึ้นมาใช่ไหม
ตอนช้อนน่ะคุณผู้ชมฮะผู้ช่วยก็บอกเอ๊ะหรือว่ายายบุญมาแกจะแก่ว่า
แกอัลไซเมอร์หรือเปล่าใช่ไหม
เออแล้วแบบว่าพูดคุยเหมือนกับไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วหรือเปล่าเพราะสิงหาดูไม่มีอารมณ์โกรธไม่มีอารมณ์โมโหอะไรเลยฮะคุณผู้ชมแค่บอกแม่กลับบ้านกันแล้วก็ช้อนอุ้มมาแบบอุ้มด้วยนะแล้วก็กลับไปบ้านหลังจากนั้นตอนเช้ามาทราบข่าวอีกทีหนึ่งคือยายบุญมาตายแล้วลองฟังเสียงคุณสังวานผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านดูฮะ
เราก็บอกว่ามาขอความช่วยเหลืออนุเคราะห์อิหยังซี่ล่ะบอกว่าอย่าถิ่มข่อยเด้อมึงข่อยแน่เด้อจังซี่ล่ะ
เออ
เพราะว่าปกติเราก็มาหาอยู่เป็นประจำอยู่แล้วบ่มีหยังเราก็มาจังซี่นะ
อ๋อผมมีอย่างเขาก็ถัดมามานั่งเล่น
แมน แมนมานั่งเล่นนำซี่ล่ะเพราะ
อืมแล้วเขาได้บอกไหมผู้ช่วยว่าเออหลานทำร้ายนะอะไร
บ่บ่มีครับ
ตอนนั้นมีแผลมีอะไรบ้างไหมครับ
ก็มีหัวปูบหน่อยหนึงละว่าล้มใส่สะโครกแค่นี้แหละครับ
แล้วตอนที่มาเขาพูดอะไรไหมครับคนคนผู้ชายอะคนก่อเหตุ
ก็มีแต่บอกว่าแม่เมียบ้านเฮาแค่นั้นก็อุ้มมันไป
อืม อืมแต่ว่าน้ำเสียงเป็นยังไงครับได้กระโชกโฮกฮากหรือ
บ่บ่ก็เสียงนิ่มนวลธรรมดาปกตินี่แหละ
อ๋อธรรมดา
บ่มีผิดปกติผู้ใดก็ว่าเราดีเลี้ยงยายได้เป็นผู้ชายจังซี่นะ เมียน เป็นผู้ชายคือเมียนฉี่เมียนเหี่ยวได้ดีแท้จังซี่ล่ะ
อ๋อก็ยังเขาก็ยังดูแลยายอย่างดีอยู่
แม่นไทบ้านก็ได้ยกย่อง
ครับแต่ก็ไม่เคยเห็นว่าเขาทำร้ายยายเลย
บ่ครับ
ผู้ชมคะแล้วตอนที่ผู้ช่วยผู้ใหญ่ออกมาเนี่ยคือภาพตอนหกโมงกว่าๆเนี่ยจะเห็นว่ามีคนประคองร่างของยายไปนั่งคนนั้นคือเมียของผู้ช่วยค่ะคุณมาลาเขาบอกว่าเห็นว่ายายไถร่างตัวเองหัวปูดหัวบวมเลยนะ
คือถ้าดูตอนหกโมงกว่าๆเนี่ยฮะคุณผู้ชมคือยายอ่ะแกแก่แล้วอ่ะแปดสิบเจ็ดแล้วจะเก้าสิบแล้วอ่ะเดินประคองตัวเองไม่ไหวแน่ๆ
เนี่ยทีมงานเปิดภาพขึ้นมากว้างๆนิดนึงคือตอนเนี้ย ตัวของยายเนี่ยค่ะตอนแรกแกไถตัวเองมาจากที่บ้าน
เนี่ยผ้าถุงผ้าถุงหลุดหมดแล้วเห็นไหมฮะ
ขาแกเดินไม่ถนัดค่ะคุณมาลาก็เลยไปประคองเอาไว้แล้วก็บอกว่าหลานมันตีหัวฉันจะไม่กลับไปที่บ้านแล้วนะก็จะใช้ชีวิตแบบตามมีตามเกิดยังไงก็จะไม่กลับไปละ ก็ฝากผัวให้ดูสักพักหนึ่งสิงหามาแล้วถามว่ายายบุญมาอยู่ไหนล่ะยายบุญมากลับบ้านหรือยัง
อืม
คุณผู้ชมคะเหตุการณ์ทั้งหมดก็ตกใจแล้วตอนแรกอ่ะสิงหาบอกว่ายายเนี่ยลื่นล้มแต่เราตอนนั้นก็ถามว่าเออไอเลือดที่บ้านมันมีกองเลือดอยู่ใช่ไหมเมื่อคืนตอนที่รู้ว่ายายตายก็ถามว่าเอ๊ะแล้วกองเลือดตรงนี้คือกองเลือดอะไรทำไมมันเยอะจัง
เออ
สิงหาบอกว่ายายอ้วกเป็นเลือด ก็เลยงงอีกว่าสรุปแล้วเลือดคือมันเยอะผิดปกติไงแล้วถ้าบอกว่ายายลื่นล้มในห้องน้ำทำไมมันถึงมีกองเลือดอยู่ตรงแคร่เขาบอกอ๋อยายอ้วกเป็นเลือดอีกมันก็เลยเกิดพิรุธว่าสรุปยายลื่นล้มหัวแตกหรือว่ายายอ้วกเป็นเลือดออกมากันแน่แต่ตอนนั้นเห็นค่ะว่ามีแผลหัวบุบเลยซึ่งเขาก็บอกว่ามันไม่มีเลือดเพราะว่าหลานชายเนี่ยอ้างว่าเช็ดเลือดล้างเลือดศพไปหมดแล้ว
โอ้โฮ
นั่นหัวเราปูด หัวเราไข่อยู่นี่เนาะเราก็เราก็เล่าที่ร่างกายเราผอมแห้งอะเราพูดน้อยๆอะเราก็จ่อยเราก็คำบอกภาษาอีสานน่ะคือว่าตักตักที่เที่ยมาที่คอยคอยคอยข้านคอยคอยขยับโตน่ะนะ
ครับ
ไกลไกลเติบนะที่เราสิขยับมาฮอดบ้านแม่น่ะแล้วก็บอกว่า เออ หลานตี ตีแบบไรยายนี่ล่ะมันเอามือใส่นี่ล่ะ
อืม
แต่ว่ามันแผลตรงนี้นะแล้วก็แผลตรงนี้ แผลมองปูดปูดนี่ออกไปเลยเป็นแผลฉกรรจ์คมที่นะ
ครับ
ก็เลยว่า ยายมืนยายมืนล้ม
เนี่ยค่ะแล้วพอบอกว่ายายลื่นล้มเปิดภาพเมื่อคืนนี้ขึ้นมาทีสิงหาเนี่ยยืนอยู่ข้างศพยายนะคะ
อืม
ไม่ได้ไปไหนเลยแต่ญาติที่มาถึงคุณยาเป็นหลานยายเหมือนกันลูกพี่ลูกน้องก็เลยเข้าไปถามเนี่ยบรรยากาศตอนนี้เอายายไปนอนบนแคร่แบบนี้แล้วเลือดอยู่ที่ผืนคุณยาเข้าไปถามบอกเฮ้ยทำไมยายเป็นแบบนี้สิงหาบอกยายล้มในห้องน้ำแล้วถามว่าเอ้าแล้วทำไมไม่มีเลือดเลยล่ะตัวของยายก็บอกว่าอ๋อล้างไปแล้วญาติถามล้างทำไมก็พูดถัดไปอีกคือเหมือนถามอะไรก็มีคำตอบมาได้ตลอดบอกว่ายายอุจจาระแตกก็เลยต้องเอาตัวไปล้างคุณผู้ชมคะตัวของคุณยายเองบอกว่าหนึ่งเลยเนี่ยที่บอกว่าล้มในห้องน้ำไม่เชื่ออยู่แล้วยายเดินไม่ได้
อืม
จะเดินไปล้มในห้องน้ำได้ยังไงเพราะฉะนั้นสมมุติถ้าแกถัดตัวเข้าไปในห้องน้ำเนี่ยก้นแกต้องอยู่ที่พื้นแกไม่มีทางลื่นล้มแล้วหัวฟุบลงไปในห้องน้ำแน่นอนส่วนท่าทีของสิงหาตอนที่เจอเขาบอกนิ่งมากนะไม่มีท่าทีสะทกสะท้านเลยเลือดเย็นมากไม่คิดเลยว่าจะลงมือฆ่าคนที่มีศักดิ์เป็นป้าแท้ๆเพราะอะไรรู้ไหมคะที่ดินของยายเนี่ยเพิ่งจะยกให้หลานชายคนนี้ทั้งหมดเลย
ครับ โอ้โฮ
รวมถึงทรัพย์สมบัติทั้งหมดด้วย
ยายก็นอนอยู่แค่แล้วตายแล้ว
ตายแล้ว
แกอยู่กับ ยายสองคน
อา
ก็เลยอยากไปสอบถามพี่เขาว่าทำไมยายถึงตาย
ครับ
แกก็บอกว่ายายล้มในห้องน้ำ
อืม
ถ้าล้มในห้องน้ำทำไมตรงนี้ปิดบวมหมด แล้วตรงนี้ก็มีแผลเหมือนมีมีดประมาณสี่สิบกว่านาที พี่ก็เลยเข้าไปในห้องน้ำเลยเห็นยายนอนตายในห้องน้ำ
อืมลักษณะท่าทีคำพูดวาจาเขาเนี่ยเขาดูตื่นเต้นหรือดู
ไม่ตื่นเต้นไม่อะไรเลยหน้าตาเฉย
เฉยมากเลย
ตอบเหมือนคนปกติ เหมือนไม่รู้ไม่เห็น
อา
แต่พี่กับไทยบ้านอ่ะเขาไม่เชื่อ
อืม
เพราะว่าแยะหน้าแกโดนอะไร ไม่รู้
อืม
แล้วหน้าตรงนี้โดนอะไรไม่รู้สงสัยยายล้ม
อืม
จริง เพราะว่ายายไม่มีใครเลย
เออ
ไม่มีพี่น้องมีแต่หลานคนนี้คนเดียว แกก็ดูแลจริง ๆ เพราะว่าพี่ก็ดูแลแม่แม่แม่พี่ก็ติดเตียง แกก็เลยปรึกษาพี่
อืม
แกก็บอกว่า แถวแถวบ้านไม่ชอบพี่ เลี้ยงคนแก่พี่ทำดีเขาก็ไม่ว่าดี โอ้ยบ้านพยังว่าต้องไปสนใจคนเขาเฮ็ดดีเขาก็ได้ดีเขามีหน้าที่เลี้ยง แกก็ปรึกษาพี่แบบนี้เนาะตอนเข้าไปแล้วยายก็นอน
นี่คุณผู้ชมฮะเรื่องที่มันน่าตกใจคืออะไรรู้ไหมวันนี้เราไปถามกับเพื่อนบ้านคุณลำไยคุณลำไยบ้านอยู่ติดกับทางด้านของยายบุญมาเลยนะฮะคุณผู้ชมอยู่ติดกันเลยเล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้สิงหา เปลี่ยนชื่อนะฮะชื่อก่อนชื่อว่ากฤษดา
ค่ะ
วันดีคืนดีเนี่ยคุณป้าลำไยบอกว่าได้ยินเสียงยายบุญมาตะโกนมาบักกฤษดาตีกูอีกแล้ว
อ๋อ
ก่อนหน้าจะเกิดเรื่องเกิดราวนะฮะคุณผู้ชมก็คิดว่าโอ้เป็นการหยอกล้อกันแหละระหว่างแม่ลูกเขาเป็นแม่บุญธรรมกันนี่เนาะเขาบอกระหว่างแม่ลูกกันหลังจากนั้นถามว่าวันเกิดเหตุเนี่ยได้ยินเสียงอะไรไหมเขาบอกเห็นนะก่อนที่ยายเนี่ยจะไปหาทางด้านของผู้ช่วยผู้ใหญ่ปรากฏว่าตอนนั้นเองเนี่ยเห็นเพราะบ้านอยู่ติดกันเนาะคุณลำไยบอกว่าตอนนั้นเห็นยายบุญมากำลังเปิดตู้เย็นแบบเงอเงอเงินเงินอยู่เหมือนคนแก่หาของไม่เจอฮะคุณผู้ชมหลังจากนั้นปรากฏว่าได้ยินเสียงดังปุ๊ก ก็เลยแบบเฮ้ยเสียงอะไรวะมารู้ตอนหลังคือไอ้เจ้าสิงหาคุณผู้ชมมันเอาประตูตู้เย็นน่ะกระแทกใส่หน้าของคุณยายบุญมาแล้วหลังจากนั้นไม่นานได้ยินเสียงคุณยายบุญมาตะโกนเรียกป้าลำไยบอกลำไยลำไยตายแล้วกูไอ้กฤษดามันจะฆ่ากูมันตีกูอีกแล้วหลังจากที่คุณยายออกจากบ้านแล้วทุ่มหนึ่งจำได้ใช่ไหมฮะสิงหามาบอกแม่กลับบ้านกันครับแล้วก็อุ้มไปปรากฏอุ้มไปถึงบ้านปุ๊บคุณป้าลำไยอยู่ข้างบ้านได้ยินเสียงลำไยลำไยไอ้กฤษดามันจะฆ่ากูหลังจากนั้นคุณผู้ชมฮะเรื่องมันก็เงียบไปเลยก็นึกว่าอ๋อแม่ลูกคงจะเคลียร์กันแล้ว ปรากฏว่าตอนเช้ากฤษดาคุณผู้ชมหรือสิงหานี่แหละวิ่งมาหาป้าลำไยบอกป้าลำไยป้าลำไยช่วยด้วยแม่ผมหมดสติไปลื่นล้มในห้องน้ำพอไปถึงปุ๊บในห้องน้ำตรงนี้ฮะคุณผู้ชมเห็นบอกว่าภาพที่เห็นคือคุณป้าบุญมาคือตาเหลือกแล้วแล้วตัวซีดไปหมดคราบเลือดเนี่ยเต็มไปหมดเลยเลยบอกว่าเฮ้ยทำไมคราบเลือดมันเยอะผิดปกติแบบนี้สิงหาบอกอ๋อแม่อ้วกด้วยแม่ล้มด้วย ยืนยันเลยไอ้เสียงปุ๊กตรงนั้นน่ะเป็นเสียงที่ไอ้เจ้าสิงหามันฆ่ายายบุญมาแน่ๆลองฟังเสียงคนข้างบ้านดูฮะ
มันก็เฮ็ดกับข้าวให้แม่ค่ะว่ามันบ่ดีมันก็ดีอยู่มันหูจักความอยู่ แต่มื้อนั้นมันเป็นโอกาสอีหยังก็บ่ฮู้แม่ก็บ่เข้า
เมาไหม
ถ้าว่าเมาบ่บ่ต้องถามว่าสี่ปีห้าปีที่เพิ่นมาอยู่นี่เพิ่นจะกินเบียร์แทนน้ำตลอดทุกมื้อบ่ต้องถามหามื้อ
มีเบียร์ทุกวันเลย
บ่ต้องถาม
อืม
ย่างขันคายแล้วก็ย่างไปเบิ่งอยู่ในถุงมีแต่กระป๋องเบียร์เป็นพันๆร้อยๆนะ
อ๋อเอาแล้วแล้วเขาเคยเคยทำร้ายยาย
บ่บ่บ่ทันได้มีจักเที่ย
บอกเคยจักเตือนเลย
แต่ว่าก็เคยหยิกเฮ้ยบอกก็บ่ฟังเออประมาณนี้คือคล้ายๆหยอกบ่ทันได้ถึงโรงแรมปานนั้นขาขานี่สิ
อ๋อแบบ อ่า
อ่าอันนี้คือเป็นเป็นเหล้าเห็นเหล้าบ่เป็นเหล้า
อ่า อ่า คือตอนนั้นที่เห็นคือเสียยัง
มันก็เสียแล้วตัวอยู่จังซี่ขาก็ซี่ออกจากโถนส้วม
อ่า อ่าอ่า
บัดนี้เพิ่นก็บ่อยว่าจังซั่นแล้วป้าแต๋วเราก็มา ป้าแต๋วแม่ผู้ซอยเพิ่นก็มาเพิ่นก็เลยว่าจังซั่นก็เอามาเอาออกมาซะล่ะเอาย้ายออกมาซะเอาออกมาก็เลยเอามานอนเป
เอาแม่แล้วตอนที่ว่าเขาไปล้างเลือดแล้วแล้ว
มันล้างแต่ยามใดแม่บ่ฮู้
อ๋อแสดงว่าตอนมาเรียกแม่นี่ล้างแล้วเรียบร้อยแล้ว
เออแม่ก็บ่ฮู้
โอ
คือส้รุปแล้วคือมันตายแล้วมันจังเอิ้นแม่คล้ายๆว่า ก็สิ
ทำอะไรเสร็จหมดแล้วแล้วค่อยมาทำสร้างสถานการณ์ว่า
แม่นแม่น เอาแม่ก็เปิดพัดพัดลมจากโทรทัศน์กับหลานเนาะเปิดการ์ตูนตึมตั้มตึมตั้มคันมันบ่เอิ้นแม่คือแม่บ่ซองเบิ่ง
คือแม่แม่ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยใช่ไหมยายก็ไม่ได้ร้อง
บ่บ่อันเสียง
คุณผู้ชมคะคือการตายเนี่ยไม่รู้เวลาจริงๆว่าตีตอนไหนกันแน่แต่เนี่ยคุณยายทำท่าให้ดูสภาพตอนที่ไปเห็น
ในห้องน้ำ
ในห้องน้ำค่ะยายบุญตานอนท่าแบบนี้แต่คือค้างไปหมดแล้ว
อืม
ไม่ได้มีแบบไม่ได้รวยรินหรืออะไรเลยแล้วหลานชายก็บอกอ๋อเนี่ยลื่นแบบนี้ก็เลยบอกว่าถ้างั้นอุ้มไปไว้ที่แคร่เอ๊ะทำไมมันไม่มีเลือดเลยล่ะ
อืม
ล้างไปแล้วก็เลยสงสัยว่ามันล้างตอนไหนไม่รู้แล้วป้าบอกนะคะมันกินเบียร์ไปดูดิบ้านมันกระป๋องเบียร์เยอะแยะเลยไม่รู้ว่าตอนที่ฆ่าเมาหรือเปล่าอ๋อมีอีกเรื่องหนึ่งบ้านหลังนี้มีกล้องวงจรปิดค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาบอกว่ากล้องบันทึกเสียงได้
อุ้ย
แต่มันเอาผ้าคลุมกล้องวงจรปิดเอาไว้เพราะฉะนั้นจะได้ยินเสียงทุบแล้วก็ได้ยินเสียงคุณยายบุญมาร้องครวญครางก่อนที่จะสิ้นใจ
เอ้า โอ้
คุณผู้ชมคะวันนี้ปมทั้งหมดครอบครัวของยายบุญมาเผาเลยนะคะจัดพิธีชาปนกิจที่วัดสะโนนได้คุยกับพ่อของสิงหาเป็นน้องชายคือตอนแรกเนี่ยเขาบอกเป็นย่าเป็นย่าจริงๆไม่ใช่คนตายเป็นพี่สาวของพ่อก็คือมีศักดิ์เป็นป้า
อืม
และประเด็นคือถามว่าพ่อและทำไมอ่ะพ่อถึงไม่ได้เจอกับลูกชายคือไม่ได้อยู่ที่บ้านหลังนี้เขาบอกอยู่ไม่ได้ไอ้สิงหาไล่ผมกับเมียคือพ่อกับแม่มันแท้ๆเนี่ยนะตะเพิดออกจากบ้านตั้งแต่เจ็ดปีที่แล้วคุณผู้ชมคือป้าเนี่ยรักหลานมาก
เอ้า เออ
ทรัพย์สมบัติมีอะไรมีบ้านมีที่ดินมีอะไรยกให้หลานคนนี้หมดเลยแล้วมันเอาไปขาย สรุปแล้วเนี่ยมันก็ได้กินจากจากเงินทรัพย์สินมรดกของคุณป้าเนี่ยนะคะของยายบุญมาไม่ง้อพ่อกับแม่
โอ้
ไล่พ่อกับแม่ออกจากบ้านตั้งแต่เจ็ดปีที่แล้วเขาบอกตัดขาดกับลูกชายเลยไม่เอาละแล้วก็ไม่ได้มาหาอีกเลยส่วนเรื่องที่สิงหาเห็นบอกว่าที่ก่อเหตุเองเนี่ยคือเรื่องทั้งหมดอ๋อถามว่าทำไมลูกชายถึงไล่ออกจากบ้านเขาบอกว่ากลัวว่าผมกับเมียเนี่ยจะไปแบ่งสมบัติที่บุญมายกให้ซึ่งผมกับเมียก็ไม่ได้สนใจคุณผู้ชมคะสาเหตุที่มันฆ่าคุณป้าบุญมาตายติดเหล้าแล้วก็ยาเสพติดคือเพื่อนบ้านไม่รู้ปมเรื่องยาเสพติดเลยนะแต่วันนี้พ่อบอกมันติดยาเสพติดแล้วก็เลยทำร้ายป้าบุญมาเรื่อยมาคือไม่คิดเลยอะว่ามันจะมีพฤติกรรมเหี้ยมโหดขนาดนี้ตอนแรกเนี่ยที่ให้อยู่บ้านกันสองคนหลานแล้วก็ป้าคุณผู้ชมคะเพราะคิดว่าป้าคนนี้มีพระคุณกับมันมากเลี้ยงมันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วเพิ่งจะยกสมบัติเท่าไหร่รู้ไหมที่สิบไร่
โอ้โห
มรดกตกทอดกันมามันขายไปหมดแล้วค่ะทุกวันนี้สมบัติชิ้นเดียวที่ยังเหลืออยู่คือบ้านหลังนี้ก็เลยคิดว่าหนึ่งถ้ามันไม่เมายาข้อสอง ถ้าป้าตายไปบ้านก็ตกเป็นของมันคนเดียวแล้วก็ไม่รู้จะขายทรัพย์สมบัติของป้าบุญมาเนี่ยเพื่อจะไปเสพยาเสพติดอีกหรือเปล่า
อืม
เจอแล้วครับประมาณเจ็ด เจ็ดปี
อืม
ก็ตั้งแต่เขาไล่พ่อกับแม่ออกมาจาก ที่นา แล้วก็ หลังจากนั้นก็ไม่เคยได้เจอกันเลย
เพราะอะไรเขาถึงไล่คุณพ่อกับคุณแม่
ก็คือเรื่องทรัพย์สมบัติ ของยายแล้วก็มรดกของยายนี่แหละครับ
อืม
ได้ยิน ละห้องแหลกแหงกับยายเรื่อยมาพ่อก็ไม่เคยได้เข้ามา
ครับเห็นว่าตัวของคุณยายเนี่ยเขาเลี้ยง
ใช่ครับ
ตั้งแต่เด็กเลย
ใช่ครับใช่ครับก็ตั้งแต่ออกมาเจ็ดเดือนออกจากโรงพยาบาลมาเจ็ดเดือนเลยครับแล้วก็
ตั้งแต่แบบเบาะเลยเหรอ
รู้สึกว่าจะติดยาหรือติดเหล้าอะไรพวกนี้แหละครับ
อืม
พ่อก็ไม่เคยได้สนใจเข้ามาดู ได้ยินแต่ข่าวว่า เอ่อเขาตี เขาตีเรื่อยเขาตียายคนนี้เรื่อย
ค่ะ
ครอบครัวกูคนอื่นอย่ามายุ่งมันบอกว่าอย่างนี้
อืม ก็เลยทำให้คุณพ่อไม่ไม่กลับมาดูไม่กลับมาที่บ้านนี้
ใช่ครับใช่ครับไม่เคยกลับมาเลยครับ
อา
เอ่อที่นาเขาก็ขายแล้วแล้วก็ที่สวนเขาก็ขายแล้วยังเหลือแต่ที่บ้านสองหลังอยู่ที่บ้าน
อืม
แล้วทีนี้ มันก็คงจะคิดว่าถ้ายายคนนี้ตายมันก็คงจะขายไปอยู่ที่อื่นเลยเพราะว่า
ขายไปเท่าไรจะประกันตัวไหม
โอ้โหคือไม่รู้จะเอาคำไหนมาอธิบายจริงๆคุณผู้ชมคะเขาเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กแล้วทรัพย์สมบัติที่มีทั้งหมดให้แต่หลานชายคนนี้หลานมีหลายคนนะคะแต่รักแต่ไอ้สิงหาเนี่ยแหละ
นี่ ครับ
ก็เหตุการณ์ทั้งหมดตำรวจจับกุมได้ในจุดที่เกิดเหตุเพราะว่า
ไม่ประกันด้วยนะ
ญาติไม่ประกันเลยบอกโอ้โหพฤติกรรมแบบนี้ให้อภัยไม่ได้จริงๆ
อืม